หลังจากที่เรานำไปรีดนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆ เราจะมาต่อกันเลยนะคะ โดยที่เราจะทำรังดุมนะคะ เราจะถัก X ลงไป ในนี้ห้าหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วข้ามมาทำตรงนี้อีกห้าหลัก สี่ ห้า ห่วงต่อไปเราจะทำ X สี่หลักนะคะ ห่วงต่อไปก็สี่หลัก ห่วงนี้ก็สี่หลัก บนนี้ก็ให้ทำสี่หลักค่ะ ในนี้ก็สี่หลัก แบบนี้นะคะ แถวที่หนึ่ง ห้าหลัก ห้าหลักเป็นสิบ แล้วก็สี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า ยี่สิบ บวกอีกสิบ เราจะได้ X ทั้งหมดแถวที่หนึ่ง สามสิบ ตัวนะคะ แถวที่สอง ให้เราถักโซ่หนึ่งงาน เราจะถัก X ลงไปในทุกๆหลักจนครบ สามสิบ หลักนะคะ จบแถวที่สองเราก็ได้ สามสิบ x ให้เรานับงานทุกๆแถวนะคะ แถวที่สามก็โซ่หนึ่งพลิกงาน แล้วก็ X ลงไปทุกหลักจนครบ สามสิบ หลักค่ะ จบแถวที่สามก็ให้ถักโซ่หนึ่งแล้วก็หมุนงานกลับ แล้วก็ถักมาจนให้ครบ สามสิบ หลักนะคะ เสร็จแล้วแถวที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดให้ทำสามสิบหลักพลิกกลับไปกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงแถวที่เจ็ดค่ะ เราทำพลิกกลับไปกลับมาครบทั้งเจ็ดแถวแล้วนะคะ ทีนี้เราจะตัดไหมค่ะ เหลือหางไหมไว้เล็กน้อยนะคะ เราจะเก็บซ่อนปลายไหม เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำรังดุมฝั่งนี้กันนะคะ ซึ่งเราจะต่อไหมเข้าไปตรงจุดกลีบดอกตรงนี้ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา เหลือหางไหมไว้เล็กน้อยค่ะ ล็อกหนึ่งครั้ง เราจะพับเก็บหางไหมไปด้วยค่ะ เราจะทำ สี่ เอ็กซ์ ลงบนนี้นะคะ หางไหมตัวนี้ก็พับกลับมาตรงนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะ ช่องต่อไปก็สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงตรงนี้ค่ะ ช่องต่อไปก็ x สี่ครั้งค่ะ ต่อไปก็สี่ครั้ง ช่องนี้ก็ x สี่ครั้ง สองช่องสุดท้าย x ห้าครั้งนะคะ ข้ามมาห้าครั้ง เราจะได้ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x สี่หลักห้าช่อง แล้วก็ x ห้าหลักสองช่อง รวมทั้งหมดเป็นสามสิบหลักนะคะ แถวที่สอง ถักโซ่หนึ่ง หมุนงาน แล้วเราจะถัก x ลงในทุกๆช่องจนสุดแถวค่ะ จบแถวที่สอง เราก็ได้ x ทั้งหมดสามสิบหลัก ต่อไปแถวที่สาม โซ่หนึ่ง พลิกงาน ในแถวที่สาม เราก็จะ x ทั้งหมดสามสิบครั้งจนสุดแถวค่ะ จบแถวที่สามเราจะขึ้นแถวที่สี่โซ่หนึ่งแล้วก็หมุนงาน เราจะถัก X ลงไปหกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในแถวที่สี่เราจะเว้นทำรังดุมนะคะเราจะถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วให้เราเว้น หนึ่ง สอง สาม ให้เรามาปัก X ลงหลักที่สี่ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็ทำอีก X อีกห้าหลักถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วให้เราทำโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วเว้น หนึ่ง สอง สาม มาปัก X ลงหลักที่สี่ แล้วเราก็ทำ X ไปอีกห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เราทำโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราปักลงช่องที่สี่ แล้วก็ X อีกหนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ เราจะได้รังดุมสามเม็ดตรงนี้ค่ะ เราจะขึ้นแถวที่ห้า โซ่หนึ่ง หมุนงาน X ลงไป หนึ่ง สอง สาม X ลงสามหลัก เสร็จแล้วให้ X ลงในห่วงโซ่นี่สามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ X ธรรมดาทุกหลัก ในช่องรังดุม X สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ X ธรรมดาไปจนสุดแถวนะคะ จบแถวที่ห้า เราจะได้ X ทั้งหมด สามสิบ ตัวเหมือนเดิมค่ะ เราจะขึ้นแถวที่หก โซ่หนึ่ง หมุนงาน ให้เราถัก X ลงไปในทุกๆหลัก จนสุดแถวจบแถวที่หก ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่เจ็ด โซ่หนึ่งครั้ง แถวที่เจ็ด แถวสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เราถัก X ลงไปในทุกๆหลักจนครบทั้งสามสิบหลักค่ะ จบแถวที่เจ็ดนะคะ ดึงหางไหมเหลือไว้เล็กน้อย แล้วก็ตัดเลยค่ะ เหมือนเดิมเก็บซ่อนปลายไหม งานของเราที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนำไปรีดด้วยไฟอ่อนๆให้เรียบนะคะ ทั้งสองด้านเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ หลังจากที่เรานำไปรีดให้เรียบแล้วนะคะ เราก็จะมาลองตั้งคอดู คอเขาก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่กระดุมนะคะ ส่วนกระดุมที่เราจะใช้ก็จะเป็นทรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีกระดุมสำเร็จก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ขอให้ลอดห่วงรังดุมแบบนี้ได้นะคะ ได้พอดีไม่คับไม่หลวมเกินไปนะคะ อันนี้พอดีเลย แต่กระดุมสำเร็จที่เราสะสมไว้ มันมีแค่สองเมตรมันไม่พอเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถักก็ได้ เดี๋ยวเราไปทำกระดุมกันเลยค่ะ เราจะใช้ด้ามโครเชต์ของเรานะคะ พันไหมเข้าไปสิบสองรอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆถอดออกมานะคะ แทงเข็มเข้าไปตรงกลาง ดึงไหมขึ้นมาค่ะ ล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้เราทำ X ลงไปในห่วงนะคะ ไปจนรอบเลยเราน่ะไม่มีหลักการหรอกค่ะ ทำมีกี่โซ่มีกี่อะไร ขอให้ว่ามันพอดีกับรังไหมของเรานะคะ เราไม่นับเลย ก็วนไปจนกะว่ารอบแล้วใช่ไหมคะ เราก็พลิกงานดูว่าตรงไหนยังไม่เรียบร้อยเราก็แซมเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ตัว X เขาก็จะได้ทั่วถึงกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยววนไปอีกสักสี่ห้ารอบ กะเอานะคะเพื่อนๆถ้าใหญ่ไปเดี๋ยวก็จะไม่พอดีรังดุมเราอีก ให้ทำไปรื้อไปนะคะ เพราะว่าแรงมือของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันน่ะเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะพลิกดูบ่อยๆแบบนี้ เราก็พอใจแล้วแบบนี้ เราก็ดึงไหมขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ เอาไว้สอยงานค่ะ เอาไว้เย็บค่ะ อีกอย่างก็คือเราต้องมีเข็มไว้สอยนะคะ รูเข็มก็จะต้องพอดีกับไหมของเราสอย กลับไปกลับมานะคะ สอยไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็ดึงให้แน่นๆแบบนี้ค่ะ กระดุมของเราที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ วิธีติดกระดุมนะคะ ก็ให้วางงานสาบทับกันแบบนี้โดยที่ให้ช่วงรังดุมอยู่ด้านบนค่ะ จับงานให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ใช้ปากกาหรือดินสอ มาร์กไว้พอให้เรารู้ค่ะ ว่าตรงไหนที่เราควรติดกระดุม แล้วเราก็ได้ตำแหน่งกระดุมนะคะ ต้องกะให้มันอยู่ตรงนี้มีสามแถวใช่ไหมคะ ตรงเนี้ย ให้อยู่ในระหว่างช่วงกึ่งกลางนะคะ เราจะติดเม็ดแรกเข้าไป ตรงนี้ เราก็เย็บติดกระดุมไว้ให้แน่นๆนะคะ กระดุมของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ทำต่อไปอีกจนครบทั้งสองเม็ดนะคะ อย่าลืมว่าให้ลองถอดดูแล้วก็ติดดูนะคะ แบบนี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์คนโคราชได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지.